อันนี้แฮ่งแต่บ่ได้นอน นอน นอนช้าขนาดเลยแถมเฮ็ดแคบไปเลย ตอนแรกอยู่ผู้เดียวก็สบายอยู่ ใช่ค่ะ เท่านี้ล่ะส่วนผสม ขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อ จากคลิปนี้ก็สิยาวอีกแล้ว เว้าไปบ่นไปเนาะ ผู้ใดต้องการเฮ็ดก็เฮ็ด เลยได้หอมอันนี้เขาเอิ้นเขาเอิ้นหอมอิหยัง สองลูกสองหัวมันพอดีเลย พอดีกับ ยากลำบาก <laughs> แต่ก็อยากเฮ็ดเนาะ ของอยากเฮ็ดมันพอได้อยู่นะก็เลยอยากเฮ็ด ไปเลยเลี้ยงหลานไปเฮ็ดงานไปพร้อมเดะจ้ะ บ่แม่นว่าเลี้ยงซื่อซื่อเดะ ก็เฮ็ดงาน แถมงอแงบัดนี้ งอแงพาไปย่างอ้อมคอนโดอยู่ จั่งหลับ หลับคามือจั่งนอน หั่นหอมข่าตะไคร้ใส่มะ ลูกค้าเก่าเก่าน่ะเพิ่นกินนำก็ขอบคุณเพิ่นหลายหลายเพิ่นยังบ่เบื่อเนาะ หรือว่าเพิ่นเบื่อเพิ่นบ่ออกปาก <laughs> หรือว่าเพิ่นเบื่ออยู่เพิ่นบ่ออก บ่มีผู้เบิ่งหลาน ก็ต้องวางขายอยู่หน้าห้องไว้ ตั้งใจก็สิได้มาหั่นหอมแล้ว ที่แรกว่าสิเอาหอมหัวแดงล่ะมันหอมอยู่แต่ว่ามันน้อย มันก็หัวน้อยน้อย เลยได้หอมอันนี้เขาเอิ้นเขาเอิ้นหอมอิหยัง สองลูกสองหัวมันพอดีเลย พอดีกับ เราก็สิมาหั่นเป็นชิ้นชิ้นเนาะ หั่นแล้วเราก็ เพิ่นมาผัดเนาะ ลูกค้าเก่าเก่าน่ะเพิ่นกินนำก็ขอบคุณเพิ่นหลายหลายเพิ่นยังบ่เบื่อเนาะ หรือว่าเพิ่นเบื่อเพิ่นบ่ออกปาก <laughs> หรือว่าเพิ่นเบื่ออยู่เพิ่นบ่ออก เท่านี้ล่ะส่วนผสม ขอบคุณหลายหลายที่รับชมเด้อ จากคลิปนี้ก็สิยาวอีกแล้ว เว้าไปบ่นไปเนาะ ผู้ใดต้องการเฮ็ดก็เฮ็ดน้อยเนาะจ้ะเนาะ ส่วนผสม ส่วนผสมมันก็มีแค่นี้ล่ะจ้ะ เคล็ดลับใส่ขนมที่ปากก็บ่รู้เนาะ ได้ยินแต่คำชมว่าแซ่บแซ่บนี่ล่ะ คำว่าเบื่อเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ว่าเบื่อเนาะ เพิ่นบ่กล้าออกปากก็บ่รู้ ก็เลยได้เลี้ยงหลานไปนำ ก็ทั้งเมื่อยทั้งมีความสุขหั้นล่ะ อันนี้แฮ่งแต่บ่ได้นอน นอน นอนช้าขนาดเลยแถม เดี๋ยวเรียก หลังบ้านก็แคบแคบว่าซักผ้าเนาะผ้าลูกผ้าหลานพร้อม แขกก็คือว่าไปขายโรงงานป้าเพิ่นขายช่วยแหน่ โอเคอยู่เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดหลาย เฮ็ดเอาแต่เท่าขายเบิดเนาะ แถมงอแงมื้อนี้ งอแงพาไปย่างอ้อมคอนโดอยู่ จั่งหลับหลับคามือจั่งนอนนะ ลูกค้าเก่าเก่านั่นล่ะเพิ่นกินนำก็ขอบคุณเพิ่นหลายหลายเพิ่นยังบ่เบื่อเนาะหรือว่าเพิ่นเบื่อเพิ่นบ่ออกปาก <laughs> หรือว่าเพิ่นเบื่ออยู่เพิ่นบ่ออก ปกติก็คือสิบ่ได้เลี้ยงดอกบ่ได้จ้างคนเลี้ยงดอก แต่อันนี้มันบ่ได้เฮ็ดงานปกติเนาะ งานบ่ค่อยมี จักหอมอิหยังดอกเพิ่นเอิ้น หอมแดงหรือว่าหอมอิหยัง นี่ล่ะ สองหัวนี่ก็ประมาณไปเลยเลี้ยงหลานไปเฮ็ดงานไปพร้อมเดะจ้ะบ่แม่นว่าเลี้ยงซื่อซื่อเดะ ถ้าเฮ็ดงานเดี๋ยวเลี้ยง หลังบ้านก็แคบแคบว่าซักผ้าเนาะผ้าลูกผ้าหลานพร้อม แขกก็คือว่าไปขายโรงงานป้าเพิ่นขายช่วยแหน่ โอเคอยู่เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดหลาย เฮ็ดเอาแต่เท่าขายเบิดเนาะ ส่วนผสมก็มีเกลือน้ำตาลน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็มี พริกไทย ไทยกระเทียม ปากก็บ่รู้เนาะ ได้ยินแต่คำชมว่าแซ่บแซ่บนี่ล่ะ คำว่าเบื่อเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ว่าเบื่อเนาะ เพิ่นบ่กล้าออกปากก็บ่รู้เท่านี้ล่ะส่วนผสม ขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อจากคลิปนี้ก็สิยาวอีกแล้วเว้าไปวนไปเนาะผู้ใดต้องการเฮ็ดก็เฮ็ดก็เลยได้เลี้ยงหลานไปนำ ก็ทั้งเมื่อยทั้งมีความสุขหั้นล่ะ อันนี้แฮ่งแต่บ่ได้นอนนอนนอนช้าขนาดเลยแท้ก็เลยได้เลี้ยงหลานไปนำ ก็ทั้งเมื่อยทั้งมีความสุขหั้นล่ะ อันนี้แฮ่งแต่บ่ได้นอนนอนนอนช้าขนาดเลยแท้ เลยได้หอมอันนี้ก็เอิ้นก็เอิ้นหอมอิหยังดอก สองลูกสองหัวมันพอดีเลยพอดีกับ หลานนอนหลับล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานสิเฮ็ดแช่ถั่วเหลือง ก็สิได้ ว่าหั้นก็งอแง เลยเวลานอนแล้วงอแงเลยบ่ได้ ลูกค้าเก่าเก่านั่นล่ะเพิ่นกินนำก็ขอบคุณเพิ่นหลายหลายเพิ่นยังบ่เบื่อเนาะหรือว่าเพิ่นเบื่อเพิ่นบ่ออกปาก <laughs> หรือว่าเพิ่นเบื่ออยู่เพิ่นบ่ออกเรียนเนาะ มันเป็นสูตรของมณีรัตน์ก็คือ อั่น หอมเทียนตั้งใจก็สิได้มาหั่นหอมแล้ว ที่แรกว่าสิเอาหอมหัวแดงล่ะมันหอมอยู่แต่ว่ามันน้อย มันก็หัวน้อยน้อยแต่งอแงมัน งอแงพาไปย่างอ้อมคอนโดอยู่ จั่งหลับหลับคามือจั่งนอน แต่งอแงมัน งอแงพาไปย่างอ้อม คอนโดอยู่ จั่งหลับหลับคามือจั่งนอน แต่งอแงมัน งอแงพาไปย่างอ้อม คอนโดอยู่ จั่งหลับหลับคามือจั่งนอน ผิดเวลาเพิ่น พาแต่เล่นหลายห่วงเล่นหลาย แล้วเราก็มาหั่นชิ้นน้อยน้อยแช่ไว้จ้ะ นี่หลับแล้วก็มาแช่ แช่ถั่วเหลืองล้างถ้วย ชีวิต ชีวิตคนเลี้ยงปากก็บ่รู้เนาะ ได้ยินแต่คำชมว่าแซ่บแซ่บนี่ล่ะ คำว่าเบื่อเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ว่าเบื่อเนาะ เพิ่นบ่กล้าออกปากก็บ่รู้ว่าบ่มีผู้เบิ่งหลาน ก็ต้องวางขายอยู่หน้าห้องไว้ เท่านี้ล่ะส่วนผสม ขอบคุณหลายหลายที่รับชมเด้อจากคลิปนี้ก็สิยาวอีกแล้วเว้าไปวนไปเนาะผู้ใดต้องการเฮ็ดก็เฮ็ดเก็บนะ บัดนี้มันพอแต่หลานมาอยู่นำแล้วก็เลยเป็น ความคิดเลยล้มเลิกเนาะ ความคิดเลยล้มเลิกไปซะเพราะว่าหลานนอนหลับล่ะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานสิเฮ็ดแช่ถั่วเหลือง ก็สิได้ ว่าหั้นก็งอแงเลยเวลานอนแล้วงอแงเลยบ่ได้ลงไปวาง วางขายข้างล่างล่ะพี่น้องตอนแรกว่าสิซื้อโต๊ะมาวางขาย ยามมื้อแลงเนาะประมาณห้าโมงฮอดทุ่มหนึ่งจั่งซี้ ยากลำบาก <laughs> แต่ก็อยากเฮ็ดเนาะ อยากเฮ็ดมันพอได้อยู่นะก็เลยอยากเฮ็ด เฮ็ดหยังก็ง่าย ลำบากลำบน ใส่ขนมไว้ก่อนจ้ะพี่น้องเฮ็ดเทื่อละอย่าง แต่กี้เคยเฮ็ด <laughs> กลายเป็นอัน มีอิสระ หั่นหอมหั่นใส่ น้อยนะจ๊ะเนาะส่วนผสม ส่วนผสมมันก็มีแค่นี้ล่ะจ้ะเคล็ดลับใส่ขนม น้อยนะจ๊ะเนาะส่วนผสม ส่วนผสมมันก็มีแค่นี้ล่ะจ้ะเคล็ดลับใส่ขนม หั่นหอมหั่นใส่ หอมกระเทียม ตอนแรกว่าสิอั่นเฮ็ดเป็นอันนั่นก่อนเนาะคนคือซะก่อน เวลาน้อยมาซักผ้า เวลาสวย พอเป็นอันนั่นก่อนเนาะคนคือ